จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอน ชาแนล จ้ะก็มีแนวทางหวยฮานอยของวันที่ 18 กรกฎาคมมาให้คือเก่าเนาะจ้ะ แต่ก่อนเราจะไปเบิ่งแนวทางของวันที่ 18 เนาะจ้ะ เราก็มาเบิ่งผลฮานอยเนาะจ้ะของวันที่ 17 ก่อนเนาะจ้ะว่าเข้าตัวใดแน่เนาะจ้ะ จากผลที่เฮาให้ไปจ้ะ มื้อนี้ก็เข้าทั้งสามนอยเด้อจ้ะ แต่เป็นเข้าตัวฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะ จ้ะ เฮาก็มาเบิ่งนอยแรกเนาะจ้ะ ที่เฮาเข้าก็คือพิเศษเนาะจ้ะ เฮาเข้าตัวทั้งสามอันเลยเนาะจ้ะ ฟันวิ่งรูดเข้าล่างกับบนเนาะจ้ะ บนนี้เฮาเข้า 16 เนาะจ้ะ ล่างเฮาเข้า 18 จ้ะ ปกติจ้ะ เฮาก็เข้าตัววิ่งรูดเนาะจ้ะ คือ 79 เนาะจ้ะ สำหรับ VIP เนาะจ้ะ เฮาก็เข้าเป็นตัวฟันวิ่งรูดคือกันเนาะ ก็คือ 12 จ้ะ เป็นใดแน่เนาะจ้ะ ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนล ไป ได้เอาไปใช้เป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่น้อจ้ะ จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางเลขธูปของวันที่ 18 เลยเนาะจ้ะ ว่าเฮาจุดแล้วได้ตัวใดมาเนาะ จ้าอันนี้ก็เป็นแนวทางเลขธูปนะจ๊ะของวันที่18กรกฎาคมนะจ๊ะอันนี้ให้ไปเป็นแนวทางถึง3น้อยเลยเนาะจ้ะ จากเลขธูปที่เฮาจุดได้เนาะจ้ะก็คือ6 2 3จ้ะ สำหรับเลขที่แยกออกมาให้นะจ๊ะก็คือ62 23 36จ้ะ สำหรับตัวกันเนาะจ้ะ92 79 37จ้ะ สำหรับตัวที่เฮาฟันเนาะเฮาก็ฟัน6จ้ะ วิ่งรูดจ้ะเฮาให้2กับ6เนาะจ้ะ จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งตัวเต็งกันเลยจ้ะทั้งเต็ง2ตัวแล้วก็เต็ง3ตัวเนาะจ้ะจ้ะเฮามาเบิ่งเต็ง2ตัวก่อนเนาะ เต็ง2ตัวคือ62 23 36จ้ะ สำหรับเต็ง3ตัวเนาะจ้ะ6 2 3จ้ะ 3 7 9แล้วก็6 2 8จ้ะเฮามาเบิ่งตัวเน้นกันเลยเนาะจ้ะตัวเน้นคือ62 23 36จ้ะ สำหรับตัวรองเนาะจ้ะ92 79 37จ้ะ สำหรับตัวที่เฮาเน้นเนาะจ้ะ62 23 36ตัวนี้นะจ๊ะเฮาก็ให้เป็นแนวทางไปกลับนำเนาะจ้ะ จ้ะแต่ว่าแต่ละมื้อเนาะจ้ะ ตัวเน้นตัวเจาะจ้ะก็สิเข้ายากแน่เนาะจ้ะเฮาก็จะไปให้ แนวทางก็คือ แนะนำจะเป็นตัว ฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายกว่าเนาะจ้ะแต่ละมื้อที่เอาไป เล่นเอาไปใส่แนวทางกันเนาะจ้ะ จะเป็นได้แน่นอนจ้ะ จากเลขธูปที่ช่องน้องซอล ชาแนลนะจ๊ะ เอาให้ไปเป็นแนวทางแล้ว เป็นเลขที่มักในดวงใจบ่เนาะจ้ะเป็นเลขที่ชอบที่มักบ่ สามารถเอาไปพิจารณาได้เด้อจ้ะ ว่าเฮา จะเล่นหนักเบาตัวใดแน่เด้อจ้ะเอาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะ จ้าท้ายนี้จ้าช่องน้องซอล ชาแนลจ้าก็ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลนะจ้าก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเฮากะพบกันใหม่เนาะในคลิปต่อไปจ้า คลิปนี้กะสวัสดีจ้า